อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้มาซื้อของกินนิดหน่อยค่ะ ใครอยู่ฝั่ง South East ของเมลเบิร์นดีค่ะ
จะรู้จักร้านนี้
ร้านอัมไพไทยอยู่ที่สปริงเวลนะคะ
มาม่าอยู่นี่
มีของกินหลากหลายเลยค่ะค่าเงินเป็นเงินบาทไทยอาจจะรู้สึกว่าแพงนะคะ
พอแปลง
แต่อยู่ที่นี่ได้รับเงินเดือนเป็นดอลลาร์ ใช้จ่ายเป็นดอลลาร์ ราคานี้คือปกติทั่วไปค่ะปลาเมกะเชฟนะคะ
ค่ะ
ขวดนี้ซื้อมา ห้า ดอลลาร์กว่าๆประมาณร้อยกว่าบาทไทยค่ะเป็นน้ำมันหอยราคาเท่ากันกับห้าดอลลาร์กว่าๆร้อยกว่าบาทไทยค่ะซอสแม็กกี้นะคะ
นี่ก็ ค่ะ
ขวดนี้ สาม ดอลลาร์กว่าๆประมาณ แปดสิบ กว่าบาทไทยค่ะ อันนี้ก็เป็นกะปินะคะกะปิกระปุกนี้ราคา
ค่ะ
สาม ดอลลาร์กว่าๆประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนกล่องต่อไปค่ะยูโรคัสตาร์ดเค้กค่ะ
ค่ะ
ของโปรดตั้งแต่เด็กยันแก่นะคะ กล่องนี้ราคา ห้า ดอลลาร์กว่าๆค่ะ ประมาณร้อยกว่าบาทไทยค่ะ ก็เป็นน้ำยาขนมจีนของแม่สีนะคะ กระป๋องละดอลลาร์กว่าๆประมาณ สี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนกล่องนี้เป็นลอดช่องน้ำกะทินะคะ
ค่ะ
ซื้อมากล่องละ เจ็ด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทไทยก็เอามา สอง กล่องถุงนี้ก็พริกป่นนะคะซองละ
ค่ะ
สอง ดอลลาร์กว่าๆประมาณ หกสิบ กว่าบาทไทยยี่ห้อนี้ไม่เคยกินเดี๋ยวต้องลองดูก่อนถุงนี้ก็มะขามแช่อิ่มค่ะ
ส่วนค่ะ
สี่ ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ร้อย กว่าบาทไทยค่ะ อันนี้ก็แหนมหมูค่ะจะเอามาย่างนะเห็นน่ากินดีค่ะซองนี้ซื้อมา สิบเจ็ด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทไทยค่ะไมโลค่ะคิดถึงนมโรงเรียนค่ะที่จริงมี
เป็นนม
หก กล่องนะคะแพ็คนี้แต่กินไปสองแล้วค่ะแพ็คนี้ หก ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ร้อยห้าสิบ กว่าบาทไทยกระปุกนี้น้ำพริกน้ำย้อยค่ะกระปุกนี้
ค่ะ
สิบ ดอลลาร์นะคะประมาณ สองร้อยยี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะหมูปิ้งนมสดค่ะ
ค่ะ
กล่องนี้มีทั้งหมด หก ไม้นะคะ ราคา สิบสอง ดอลลาร์ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทไทยค่ะเรื่องราคานะคะ
ค่ะ
ถ้าจะอธิบายเห็นภาพชัดๆนะคะ
ค่ะ
คิดตามรายได้ขั้นต่ำต่อชั่วโมงของออสเตรเลียทำงานครึ่งวันนิดๆหรือประมาณ
นะ
สี่ ชั่วโมงกว่าๆก็ซื้อทั้งหมดนี้ได้แล้วค่ะ